จะมารีวิวเจ้าตัว Grand x11 นะคะ ในเกม rov นะคะว่าจะเล่นได้ลื่นขนาดไหน แล้วก็ต้องปรับ frame rate ที่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะมาบอกกันนะคะ เจ้าตัวนี้จะเป็นตัวแรม3นะคะ ROM 32 CPU Octa Core เท่าไหร่ก็ช่างมันนะคะ มันอยู่ด้านหลังนะพลิกไปพลิกมานะ แล้วก็ตัวนี้แบตค่อนข้างจะหมดเร็วนะคะ เขาบอกตัวนี้แบตแต่ว่าเรามาดูการเล่นเจ้าตัว rov ว่ามันเล่นได้ลื่นไหม แล้วก็อย่างที่เขาโฆษณาไหมว่า rov Free Fire เล่นได้ไหมนะคะ เดี๋ยวเราลองมา test มารีวิวกัน
ปึ๊บ
จะบรรยายการเล่น
นี่
Free Fire
วันนี้เราก็จะยายจะเล่น rov นะครับ
เอาไม่ใช่ Free Fire หรอ
มาดูกันเลยว่าเล่นลื่นหรือเปล่า ตั้ง
เป็นรุ่นไหน
รุ่นแกนนะครับ
X
X11
แรม3 ROM 3
แรม2แรม3 ROM 32ฮะ เราก็ได้ลองเล่นดูสักพักแล้วเนาะ
ใช้ได้ไหมครับ
ใช้ได้ครับ ถ้าคุณไม่ปรับอะไรมั่วซั่วนะครับ
ปรับเกรดเท่าไหร่ครับ
อ๋อ เราปรับต่ำสุดนะครับ นี่เราก็จะให้ดูเลยว่าต่ำ
เพราะสเปคเครื่องมันรองรับได้ประมาณต่ำสุดใช่ไหม
ใช่ ต่ำสุดเลย
ถ้าเล่นเร็วมันจะเป็นยังไงครับ
นั่นหนึ่งนะ นี่เลย นี่เลยครับ เราปรับต่ำสุดแล้ว
แล้วถ้าปรับสูงสุดเราจะวิ่งไม่ได้หรือว่าหน่วงครับ
เครื่องนี่เลยครับ รัวเลยครับ
เครื่องรวน ก็ต้องปรับเป็นเกณฑ์
ต่ำหรือไม่ก็ต่ำสุด
ต่ำแล้วก็หรือว่าต่ำสุดนะคะ มันถึงจะเล่น
เดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูเลยนะครับ เราจะตัดไปตอนเข้าเกมเนาะ
เตียง
โอเค ตัดไปตอนเข้าเกม โอเคครับ เราก็จะมาเข้าสู่หน้านี้กันแล้วเนาะ นี่เราเล่นกันจริงเนาะ ปึ๊บปึ๊บ นี่มาแล้วเจ้าลิงจ่อเรา ว่าจะเล่นลื่นหรือเปล่า รอแป๊บ โอเค นี่แล้วก็เป็นลิงป่า
เดี๋ยวขออนุญาตชาร์จแบตนะคะเพราะแบ
แบตใกล้หมด
ตรุ่นนี้มัน
ครับฟาร์ม
ลื่นไหมครับกัน
ลื่นครับ
ถ้าปรับต่ำสุดนี่การเดินมันจะลื่นขึ้นนะครับใช่ไหมครับ
ครับผม ครับหรือไม่ก็ต่ำไปเลยก็ได้นะฮะ แนะนำให้เป็นต่ำสุด ดีกว่า
การเดินการอะไรหน่วงไหมครับ
ไม่ครับปึ๊บ
มีเน็ตปิงไหมครับ
ไม่ครับอันนี้คือ แล้วแต่เน็ตครับ
ใช้ไว แล้วแต่อันนี้ใช้
ผมเราใช้ Wi-Fi นะฮะ
Wi-Fi บ้านนะคะของอะไรไม่บอกเนาะก็เป็น แพ็กเกจแบบปกตินะคะไม่ได้พิเศษอะไรมากนะแล้วก็การใช้เครื่องของแต่ละ บ้านนี้ก็ประมาณสัก4เครื่องนะคะ ก็ถือว่ารุ่นนี้เล่นเกมได้ดีไหมลูก
ดีครับ
แต่ต้องเป็นโหลดต่ำถึงต่ำสุดนะคะแต่ถ้าปรับค่าที่ว่าเป็นค่าสูงสุดจะทำให้เกมมันหน่วงนะคะ
ไม่นอนค้างเลย
ค้างเลยค่ะ มีเสียงกระซิบมาบอกว่าค้างเลยค่ะไม่หน่วง แต่ค้างนะคะ เห็นไหม
เอาแล้วไปแจกคิวกันเลย เย็นๆเพื่อน ไม่ต้องรีบแจกคิวกันก็ได้นะเพื่อนนะ รอให้ลิงเมียนติก่อน
อันนี้เล่นระดับ สำหรับคนที่มีงบน้อยไม่เกิน 2,000 นะคะราคาเครื่องนี้ Grand x11 นะคะ ราคาจริงๆเท่าไหร่เนอะลองไปสืบดูกันนะคะเพราะอันนี้เขาบอกว่า จ่ายกี่บาทนะลูก
จำไม่ได้แล้วครับ
จำไม่ได้ครับแต่ว่า
ท่านั้นก็ไปดูคลิปเก่าด้านล่างได้เลยนะครับ
จำไม่ได้แล้วว่าจ่ายกี่บาท เหมือนจะไม่ได้จ่ายด้วยนะคะทางเพจให้มานะเป็นร่วมกิจกรรมกับทางเพจนะคะอันนี้มารีวิวเกมให้ดูนะว่ารุ่นเนี้ยเราสามารถเล่นเกม อันนี้เกมอะไรนะครับ ROV เนาะเดี๋ยวแม่พูดผิด
ROV
ROV นะคะว่าเล่นได้ขนาดไหนเนาะที่เขาโฆษณากันว่าเครื่องรุ่นนี้เล่นเกมได้ก็ลองก็มาเทสกันดูนะคะว่าเครื่องรุ่นนี้เล่นเกมได้ เล่นได้จริงๆนะแต่ว่า
ต้องเป็นต่ำถึงต่ำสุดนะครับ
ต่ำถึงต่ำสุดนะคะ
ไม่ใช่ไปปรับสักสูงกลางมันคงจะเล่นได้อะครับ
อันนี้ลงเฟซไว้ไหมครับ เครื่องนี้หนูลงเฟซไว้ไหมครับ
ลงเหรอครับไม่รู้เหมือนกันครับ
อ้าวจำไม่ได้เหรอลงเปล่า
ครับ
ก็เป็นเครื่อง หน้าจอความละเอียด ก็ไปสืบเอาเองนะคะ ข้อมูลเขาไม่มีบอกเนาะแต่
อือฮึ
อันนี้น่าจะเป็น ความละเอียดแบบปกตินะคะ ไม่ได้สูงมากไม่
แบบพอดีครับ
พอดี จับมาหลายรุ่นแล้ว
เฮ้ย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  แหวนแหวน
ระหว่างเครื่องเก่า
เครื่องเก่าก็
จีโวอะไรนะอันนั้นก็
ครับ ครับสู้ไม่ได้เลยครับ
จีโวเหรอ
เอาจริงๆครับผม
ไม่ใช่ว่าจอแตกแล้วสู้ไม่ได้
เปล่าครับมันสู้ไม่ได้ตั้งแต่แรกครับเพราะว่ามันเป็นแรม2ตั้งแต่แรก
จีโวนะไม่ใช่แกนโบอิงนะ
ก็ใช่ไงมันสู้ไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้วแหละใช่รู้แล้ว
สีชมพูนะ สีชมพูนะ เหรอ
เออ โอ้ยลิงตาย
เออคนหาซื้อ เดี๋ยวนะ หลบจอหลบจอหลบจอ
ลิงจ๋อกำลังเงินดี
ไอ้เหี้ยเราเล่นไม่เป็น
ดูนี่ โอเค
แล้ว Free Fire เล่นได้ไหมครับ
เล่นได้ครับ แต่ผมไม่อยากจะเล่นเท่านั้นแหละครับ
ทำไมอ่ะ
จุ่มเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยหนีได้ไงเนี่ย
แต่ทับจีเล่นได้ไหมอะครับ
ไม่ได้ครับ
Free Fire พอเล่นได้ เดี๋ยวไว้ต้องจ้างอีกรอบ
อือหือ
Free Fire นะคะอันนี้ก็เป็นเกมเอาอยู่เกม
ลุม
ROV ได้เนาะ หลุดจอยแล้วเหรอ
ลุมนะฮะ
ขอโทษนะคะมันจะเป็นหลุดจอหน่อย
เมื่อกี้ก็คือแบบว่าถ้าสมมุติคุณเล่นอยู่ดีๆแล้วเลื่อนขึ้นใช่ไหมครับผมแนะนำให้ปิดอะไรรู้ไหมครับถ้าเล่น Free Fire กับ RV แนะนำให้ปิดเครื่องคิดเลขเลยนะฮะ
อ๋อมันจะโผล่ขึ้นมาเครื่องคิดเลขมันจะโผล่ขึ้นมา
ใช่ พอโผล่ขึ้นมาเสร็จปุ๊บพอกดมันเท่านั้นแหละ รู้เรื่องคุณต้องออกเข้าเกมใหม่
รอจะค้างเลย
ออกเข้าเกมใหม่ครับ
อ๋อเราต้องปิดแล้วเราไปกดเครื่องคิดเลขทำไม
ก็มันแบบปุ่มเวลาเราจะตีมันปุ่มอยู่ตรงนี้เครื่องคิดเลขมาอยู่แถวๆนี้พอดีเด้
ข้อเสียของมันนะคะมันจะ มีปุ่มเครื่องคิดเลขโผล่ขึ้นมาถ้าเราไปกดเครื่องคิดเลขปุ๊บมันจะออกจากเกมปั๊บเลยใช่ไหมครับ
อืม ใช่ครับมันต้องออกเข้าเกมใหม่เลยครับ
อ๋อโอเคอันนี้คือข้อเสียนิดนึงนะคะเราปิดเครื่องคิดเลขแล้วเรา ไปปิดก่อนใช่ไหมคะก่อนที่จะเล่นมันใช่อ่ะอันนี้คือข้อเสียของมันนะคะ
ใช่ ปิดการใช้งานมันก็เลยก็ได้นะครับ อ้าวโจ๊กเกอร์หายไปไหนวะอ้าวโอ้ยไม่น่าท้าเลยไม่น่าท้าเลยไม่น่าท้าเลย
เลยจอแล้วครับเลยจออ่ะ
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าโอ้ย ขอโทษจ้าเฟลฟิต
เดี๋ยวนะจะสู้ทุกเรื่อง
เดี๋ยวต่อไปนะคะ คลิปต่อไปติดตามพี่เตอร์ได้นะเดี๋ยว
เอ้ยเฟลฟิตเอาได้ว่ะ
จะดูว่า iPhone 6 เนี่ย ในปี 2020 อ่ะจะเล่นเกม Free Fire ได้ไหมคะกับ ROV แล้วเดี๋ยวเราจะมา test กันนะคะ
ไม่ได้แล้วนะทำนี้
โอ้ตายอีกแล้ว แถมมีการลัดป่าด้วยนะกะว่าจะไม่ให้ลิงเกิด
บังคับได้ลื่นนี่ลื่นนี่
อ้าว
ไม่หน่วง
โอ้ โอ้เอา
หนีทันไหม
มันแย่งพับ แถมแย่งสำเร็จด้วยนะ
ก็ใครอยากจะมาเป็นสปอนเซอร์ให้พีเตอร์รีวิวเกม เครื่องได้นะ <laughs> ถ้าผู้สนับสนุนดูอยู่นะครับ
จืบโจ๊กเกอร์ได้เวลาตายของแก อ้าวเอ้ยรอดได้ไงอ่ะเซลฟิกก็ได้วะ
ไปพี่สวย
สวยไม่สวยนี่แหละ อุ้ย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 นึกว่าจะรอด
นี่ผมดูยาก
ไม่รอดกันสักคน ตายหมดยกเกี้ยง
หน้าจอใหญ่ไหมครับ
ก็พอดีครับ ไม่ได้ใหญ่เหมือนแกนรุ่นที่แล้วนะ
แกนที่รุ่นที่แล้วใหญ่จอแบตหมดเร็วกว่านี้ป่ะครับแต่อันนี้จอจะหมดเร็วหน่อยนะคะ
มันเร็ว เพราะว่าแบบมันน้อย
แบต มันไม่ แต่ถ้าเป็น
ไปแล้วจ้า เอ้ยชึบ เฮ้ยนึกว่าจะรูด
อ้าวตายแล้วครับ
โอ้ยโดนอันติมอลอด
อันนี้จบเกมหนึ่งแล้ว
นึกว่าจะโอ้นึกว่าจะรอดอ้าวฟิลฟิตเอาฉายเดี่ยวละฉายเดี่ยวละ
ตายเหรอ
อ้าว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 อย่าเอาไปฉันอีก โอ้ หนักใจ ทำใจ
ไม่
มันรู้ดี
แพ้หรือชนะแพ้
ยังเกมยังไม่จบ
อ๋อเกมไม่ยังไม่จบยังไม่นับศพทหาร
โอ้อะไรวะ
เออผมเล่นจบเกมนึงแล้วอ่ะ คนที่หลังอ่ะเล่นจบก่อนได้ป่ะ
เกมมันตึง
อันนี้ไอ้เจ้า Y11 มันไม่ยอมมารีวิว
ได้เวลา
รู้แล้วครับทำไมพีเตอร์ไม่ยอมมารีวิวอย่างนี้ มองไม่เห็นครับ เห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหม
โอ้ย โอ้ยเห็นอยู่
โอเค
โอ้ยโอ้ยลิงจ่อตาย อ้าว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 ห้าวอีกห้าวอีก เลือดเหลือแค่นี้ยังห้าวอีก หนีดิหนีดิเอาได้ของละได้ของละของเริ่มเกิดแล้ว ใหญ่ของเกิด
อันนี้เกมหนึ่งนะคะ
อ่ะ อ่ะ
ไอที่จบก่อนคือตายก่อนใช่ไหมพี่โต้
อาจารย์ ชนะด้วย
ชนะด้วยเหรอ ซื้อของแล้วจนชนะเลยเหรอ
อ๋ออย่าให้ลิงเกิดนะ ลิงเกิดหัวระเบิดอ่ะ อย่าให้ลิงเกิด
อ้าวฟันฝ่า
พูดแค่นี้แหละ ลิงเกิดทุบไม่เลี้ยง ลิงยังไม่เกิดเท่านั้นแหละ อ้าว บัฟหาย ใครแย่งบัฟฉันอีก ขัดฝั่งนู้นขัดแคลนกันในนี่นะฮะ
ไปดาวเลย เอ๊ะอะไรกันเนี่ย
ต้องดันป้อมแล้ว
เรามาดูเกมนี้กันนะคะใน
เป็นครั้ง
Grand 11 Grand x11 จะชนะหรือแพ้หรือ
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
ว่ายังไงนะคะแต่มารีวิวการเล่นว่ามันเล่นได้นะ
ไม่น่าไหววะ
ต้องปรับต่ำสุดนะคะ
เราเอาเกมมาเล่น
ในสเปคเท่านี้ราคาประมาณไม่เกิน
แล้วมันก็ตาย
2,000 นะ ไปสืบเอาย้ำไปสืบเอาเองนะคะ
เลยไหมกดเลยไหม จ๊เอ๋ จ๊เอ๋จ๊เอ๋จ๊เอ๋เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะไก่จะไก่จะไก่
จ๊เอ๋ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
แม่
นี่กลับมาทุบไงเออ
มัน แสงมันน้อยอ่ะ
ฮะ
แสงน้อยป่ะ
เอามาดิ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 
เสียงอะไรน้อย แสงอะไร
แสงไฟ
อ๋อมันจะโฟกัสที่หน้าจอ
มาดิ
มันเลย drop ลง
ไปเกินไป เหลือให้ค่าตัวเนี้ย โอ้ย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 เกิน ล้วงตัวเบาบาง แพ้แล้วครับ ก็ ล้มๆก็ใช้ได้นะฮะ โอเคแพ้ จบเกม
ไว้มารีวิว เกมต่อไปได้นะคะ ติดตามพีเตอร์ได้นะใน look ha ค่ะ
โอเคบ๊ายบาย